สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของ Luna Classic สำหรับคลิปในวันนี้ยังคงเกาะติดตามข้อเสนอที่สำคัญนะคะ การ burn เหรียญ USTC ค่ะ และข้อเสนออื่นๆนะคะ รวมถึงบทวิเคราะห์ข่าวอื่นๆนะคะ เกี่ยวกับราคา Luna นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูติดตามข่าวการเคลื่อนไหวราคาของ Luna กันค่ะ พร้อมกับบทวิเคราะห์นะคะสำหรับคลิปนี้ก่อนที่จะไปติดตามนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะต้องมีการแจ้งเตือนทุกคลิปค่ะนะคะ คลิปนี้ไม่ได้แนะนำในการลงทุนนะคะ ดิฉันจะมีข้อความเตือนทั้งต้นคลิปและปลายคลิปค่ะ เราไปเริ่มข่าวสภาพตลาดก่อนค่ะ ดิฉันก็ตอนนี้นะคะ ดิฉันก็ติดตามตลาดคริปโตอยู่นะคะ 2-3 วันที่ผ่านมาเห็นเหรียญชิบะพุ่งเมื่อวาน 2 วันนะคะ และตอนนี้ก็เริ่มดาวลงแล้วนะคะเพื่อนๆช่วงนี้ตลาดยังคงผันผวนนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะลงทุนกับเหรียญอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้ามันมีการปั่นขึ้นต้องระมัดระวังนะคะ เพราะมันอาจจะเป็นการปั่นขึ้นนะคะ เพื่อเหตุผลบางอย่างนะคะ และมันก็อาจจะดาวลงมาได้เสมอนะคะเรามาดูสภาพตลาดเพราะอะไรตอนนี้บิตคอยน์นะคะ ไม่มีการเคลื่อนไหวเลย ถ้าเหรียญอะไรเคลื่อนไหวนะคะ ก็อาจจะมีการทุบลงมาได้นะคะตอนนี้บิตคอยน์อยู่ที่ 29,664 นะ อีเธอเรียมอยู่ที่ 1,834 30 นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือสภาพตลาดเริ่มมีเขียวบ้างประปรายนะคะ และก็เริ่มบางเหรียญก็แดงแล้วเมื่อวานนี้นะคะ เหรียญหลายเหรียญก็วิ่งสวนตลาดนะคะ ก็เขียวนั่นเองนะคะและก็เริ่มจะแดงดาวลงนะคะ ส่วนเหรียญของ Luna Classic ตอนนี้บวกขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ บวกอยู่ที่ 1.8% ค่ะ ราคาล่าสุดนะคะ ก็อยู่ที่ 789 ค่ะ ก็ยังคง sideway ออกเข้า sideway ออกข้างนะคะ วิ่งอยู่ในกรอบนะคะ จากราคาต่ำสุด 774 ค่ะ 3 ตัวท้ายนะคะ และค่อยๆดีดขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ ค่ะ ก็ถ้าเราไปดูในกระดานเทรดมันก็จะออกข้างวิ่งอยู่ในกรอบนะคะเรามาดูนะคะแรงอยู่ที่ 84 เม็ดเงินนะคะ อยู่ที่ 464.05 ล้านนะคะ นี่ก็คือเม็ดเงินในมูลค่าตลาดนั่นเอง ส่วนปริมาณการซื้อขาย 16.56 ล้าน ไม่เยอะค่ะ ปริมาณการซื้อขาย 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเล็กน้อยมากค่ะนะคะนี่ก็คือภาพตลาดณตอนนี้ เราไปดูในส่วนของตลาด กระดานเพจไทยเราบ้างค่ะ เป็นยังไงนะคะดิฉันก็จะดูของกระดาน Bitkub เป็นหลักนะคะ ดิฉันเองก็มี2กระดานค่ะ Bitkub กับอีกกระดานหนึ่งนะคะ อีกกระดานหนึ่งนะดิฉันก็เก็บ2กระดานค่ะนะเก็บ2กระดาน กะว่ากระดานหนึ่งไว้เทรดระยะสั้นค่ะนะ จะดูว่าถ้าเล่นระยะสั้นเป็นยังไงนะแต่ยังไม่ได้ตอนนี้ค่ะเก็บอยู่ค่ะไม่ได้เทรดเลยนะคลิปนี้ไม่ได้แนะนำให้ซื้อตามนะคะ ไม่ได้แนะนำให้ลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพื่อนๆเห็นดิฉันวิเคราะห์ราคาหรือกล่าวต้องใช้วิจารณญาณด้วยตัวเองเท่านั้นนะคะ ซื้อเป็นเงินของท่านค่ะ ความเสี่ยง นะคะ เกิดกับท่านเองนะคะ เพราะตลาดหุ้นก็ดีคริปโตก็ดีมันเป็นตลาดเสี่ยงอยู่แล้วนะคะ เรากระโดดเข้ามาเราก็รู้กันทุกคนนะคะว่าเสี่ยงและสิ่งสำคัญค่ะ เราไปติดตามช่องไหนก็แล้วแต่เขาพูดถึงราคานะคะ หรือเขาวิเคราะห์กราฟนะคะเพื่อนๆก็ต้องไปทำการบ้านเองด้วยนะคะ อย่าเพิ่งพุ่งไปซื้อเลยนะคะ เพราะนะคะถ้าเราไปซื้อไม่ทำการบ้าน เราโทษใครไม่ได้นะคะ ต้องโทษตัวเองไว้ก่อนค่ะนะคะ เพราะเราไม่ศึกษาให้ดีค่ะนะคะ ตรงนี้ดิฉันทำมาแล้วค่ะ ประสบการณ์นะคะเมื่อก่อนนะคะ ดิฉันก็ชอบเสพเหมือนกันค่ะ เสพปุ๊บเขาบอกว่าเป็นจุดเข้าเก็บ ดิฉันก็เข้าเก็บเลยนะคะ ผลสุดท้ายก็ติดดอย ตรงนี้ก็ต้องระวัง เราไปโทษคนอ่านไม่ได้ เขาแค่วิเคราะห์ เขาเองก็บอกอยู่ ว่าเขาวิเคราะห์มันจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ นะ เขาก็บอกเราอยู่แล้วนะคะนะ แต่เราค่ะ บางทีเราไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบเลย ส่วนใหญ่นักลงทุนค่ะ ส่วนใหญ่เลยนะคะ เป็นข้อมูลสถิติในหนังสือทุกเล่มค่ะที่เขียนเกี่ยวกับการลงทุน เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ที่นะคะขาดทุนนะคะ หรือเสียหายเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ชอบหาข้อมูลความรู้ค่ะ ชอบวิ่งเข้าตลาดก่อนเลยนะคะ วันนี้เอาเรื่องจิตวิทยามาคุยก่อนเลยนะคะ เพราะอะไร เพื่อให้เพื่อนๆนะคะ ต้องศึกษาค่ะ มันสำคัญมากเรื่องจิตวิทยาการลงทุนนะคะ จิตวิทยามันคืออารมณ์เราล้วนๆเลยค่ะ คำว่าจิตวิทยาไม่ใช่อะไรเลย อารมณ์ค่ะ 70% ค่ะนะคะ เพราะเกี่ยวกับการตัดสินใจของเราเนาะ และบวก ความรู้อีก 30% ค่ะ ค่ะ เรามาต่อค่ะ สภาพตลาดตอนนี้นะคะ ลูน่าก็ทรงมันก็บอกอยู่แล้วนะ ทรงของมันเนี่ยคือ เป็นทรงของนะ เทรนขาดาวลงเลยเนี่ย เทรนดาวลงนะเนี่ย ถ้าดูเทรนแบบนี้ดาวลงเลยนะ แม้มันจะออกข้างนะคะ ก็ยังถือว่าดาวลงอยู่ ถ้ามันมีข่าวอะไรไม่ดีเกี่ยวกับบิตคอยน์เนี่ย ลูน่าก็มีโอกาสลงมาได้นะคะ แต่ถ้าบิตคอยน์มันฟื้นนะคะ ถ้าบิตคอยน์ค่ะนะคะ ดีดตัวขึ้น ลูน่าก็มี โอกาสที่จะวิ่งตามได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะตอนนี้ลูน่าวิ่งตามตลาด เขาเรียกวิ่งตามเศรษฐกิจค่ะ วิ่งตามบิตคอยน์ แต่วิ่งไม่แรงค่ะ ไม่ได้วิ่งแรงเหมือนเหรียญอื่นๆนะคะ Luna ก็ค่อยๆขยับไปค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเราต้องจับตาดูนะคะ บิตคอยน์ค่ะ ก็มีบทวิเคราะห์หลายบทวิเคราะห์รออะไร รอกลุ่มที่ยื่นขออนุญาตนะคะให้บริการเรื่องนะคะ spot บิตคอยน์นั่นเอง ถ้าได้รับอนุมัติค่ะ ก็มีการ วิเคราะห์กันค่ะ เงินจะเข้ามาที่บิตคอยน์ค่ะ ประมาณ 15 ล้านล้านค่ะ โอ้โฮ เยอะมาก มันจะเป็นไปได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูข่าวกันนี้ ข่าวนี้กันค่ะ เพราะหากเป็นไปได้นั่นหมายความว่ายังไงคะ ตลาดอาจจะกลับตัวเพราะเหรียญอื่นๆ เหรียญคริปโตวิ่งตามบิตคอยน์นะคะ นะ มันจะดีดพุ่งตามนั่นเอง และมีการวิเคราะห์ว่าบิตคอยน์จะไปถึง 100,000 ล้าน เอ้ย 100,000 ดอลลาร์ค่ะ ขออภัย 100,000 ดอลลาร์ ในปลายนี้หรือ ปีหน้ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ ฉะนั้นนักลงทุนค่ะ ให้คุณหาข้อมูลความรู้ไว้เยอะๆค่ะ และลงทุนในสินทรัพย์ที่เรามีความรู้ ถืออย่างเดียว ถือรอกระทิงค่ะ และใช้เงินที่คุณไม่เดือดร้อนค่ะ คุณจะได้ถือได้ ถ้าเกิดคุณใช้เงินที่เดือดร้อน คุณจะถือไม่ได้ค่ะ ผลสุดท้ายคุณจะขายก่อนนะคะ นะ เพราะคนรวยค่ะ คนทำกำไรก้อนใหญ่ มันมีน้อยค่ะ 3-5% เอง และส่วนใหญ่ค่ะ มีไหมคนที่เป็นลูกจ้าง มีค่ะ คนที่เป็นลูกจ้างพลิกชีวิตให้เห็นเยอะนะคะ ในอเมริกาคนไทยเราก็มีค่ะ แต่เขาใช้เงินเย็นค่ะ และ ตอนคนกลัวคือหมี แล้วทิ้งไปเลยค่ะ นะคะไม่ซีเรียสกับมันค่ะ เพราะเรามีความรู้นะคะมาต่อค่ะ เดี๋ยว พูดเรื่องจิตวิญญาณบ่อยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆบอกฉันต้องการฟังข่าวช่องนี้ไม่เหมาะกับคนชอบฟังข่าวอย่างเดียวนะคะเพื่อน เพราะดิฉันก็มักจะพูดแบบนี้มาปีหนึ่งแล้วนะคะ มักจะอ่านไปด้วยพูดเรื่องจิตวิญญาณไปด้วยนะคะ เพราะดิฉันเป็นนักเขียนจิตวิญญาณค่ะ เพื่อนๆจริงๆมีหลายช่องนะคะทำช่องอยู่ ดิฉันก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆที่เป็นนักลงทุนโดยเฉพาะใครที่เป็นลูกจ้างกินเงินเดือนค่ะนะคะ เพื่อนๆอย่าอยู่เฉยค่ะ มาทำคลิปลูน่าค่ะ เพื่อนๆจะมีรายได้นะคะ เพราะลูน่าค่ะ ดิฉันได้รายได้จากลูน่านะคะ เอาแบบนะเป็นค่าขนมไว้ซื้อ โตค่ะ เดือนละ $100 เพื่อนๆก็ไปซื้อคริปโตได้เยอะแยะแล้ว นะคะ 1,000 บาท $100 ประมาณเงินบาทไทยประมาณ 3,000 บาท เพื่อนๆท่านใดฟังอยู่นะคะ ถ้าเป็นลูกจ้างนะคะ ก็ลองหารายได้เสริมจากการทำข่าวคริปโต และก็ทำข่าวเหรียญที่เราลงทุนนั่นแหละนะคะ เพราะดิฉันมาทำข่าวลูน่า เพราะดิฉันลงทุนค่ะ เพื่อนๆก็สามารถไปเปิดช่องและก็เอานะคะ ก็มาเล่านะ ไปเปิดอ่านข่าวค่ะนะคะ มีข่าวเขาเขียนลูน่าเยอะค่ะ ก็มาอ่านให้คนฟังนะคะ ทำแบบเนี้ยนะ ถ้าเพื่อนๆอ่านภาษาอังกฤษเก่งก็จะได้เปรียบกว่าดิฉัน ว่าแล้วคนก็จะชมอีกใครชำนาญเทคนิคก็วิเคราะห์เทคนิคไปอีกนะคะโอ้โฮรายได้มีเราก็เอาไปลงทุนค่ะให้เงินทำงานแทนเราเราทำงานออนไลน์ไปเลยค่ะนะคะเปิดช่องยูทูบและก็อ่านข่าวให้คนฟังค่ะมีรายได้จากช่องยูทูบค่าโฆษณาก็เอาไปลงทุนค่ะนะคะเราก็แทบจะไม่ต้องใช้เงินเดือนเราเลยนะคะเงินเดือนที่เราทำงานประจำกันนะแทบไม่ใช้ค่ะดิฉันทำทุกวันนี้ค่ะ3ช่องค่ะไม่เคยใช้เงินเดือนที่ดิฉันทำงานในอเมริกาเลยค่ะค่ะนะคะเอาไปลงนะคะมาซื้อ Crypto อย่างเดียวมันไม่มีความเสี่ยงเลยค่ะถ้าเงินมันจะสูญเราก็ไม่ซีเรียสค่ะเพราะเป็นเงินที่เราทำงานออนไลน์ค่ะเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะวันนี้ก็อยากจะแบ่งปันแฟนเพจทุกท่านที่ติดตามเราไปดูต่อเนาะนี่ค่ะข่าวนี้แหละดิฉันกำลังติดตามอยู่นะคะมาดูนะคะกลุ่ม10นี่นะคะทั้งหมดกี่บริษัทยักษ์ใหญ่ในอเมริกาค่ะประมาณ2 4 6 8 9แบรนด์ค่ะนะคะเป็นแบรนด์ใหญ่ๆในอเมริกาค่ะระดับโลกค่ะนะคะแบรนด์ใหญ่ๆอยู่ๆก็มายื่นขอจดทะเบียนนะคะ spot ค่ะขายบิตคอยน์กันหมดเลยเนี่ย8เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในอเมริกานะคะและก็มีสาขาไปทั่วโลกค่ะหนึ่งในนั้นนะคะ BlackRock ค่ะ Fidelity ค่ะนี่ก็ทั่วโลกเลยกองทุนนะคะในแต่ละแบรนด์เป็นกลุ่มกองทุนเรื่องการเงินยักษ์ใหญ่นะคะและก็มีสาขาทั่วโลกลูกค้าอยู่ในมือเยอะแยะนะคะบทวิเคราะห์นี้ค่ะนะคะในทวิตของ Bitcoin แมชิไซต์นะคะเขาก็แบ่งปันว่าเนี่ยคือบริษัทยักษ์ใหญ่ Wall Street นะคะกำลังจะมาถึงแล้วหมายความว่ายังไงกลุ่มบริษัทพวกนี้ที่ยื่นขอใบอนุญาตครั้งแรกนะคะก็ไม่ผ่านบางบริษัทไม่ผ่านเพราะว่าเอกสารไม่ครบถ้วนก็ไปยื่นใหม่ค่ะตอนนี้ทั้งหมดค่ะก็ยื่นใหม่หมดแล้วนะคะยื่นเอกสารใหม่หมดแล้วและเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ถ้าประธานกลต.ไม่อนุญาตให้พวกเขาจะฟ้องคดีค่ะถ้าไม่อนุญาตมีการฟ้องคดีกันแหลกแน่เลยนะคะไม่อนุญาตเขาก็ทำตามกฎหมายค่ะไม่ได้ทำสิ่งที่ผิดกฎหมายค่ะนะคะดิฉันก็เชื่อว่าน่าจะผ่านและถ้าผ่านจะเกิดอะไรขึ้นเม็ดเงินมหาศาลค่ะนะจะวิ่งเข้ามาที่บิตคอยน์ค่ะนะคะก็มีการคาดการณ์นะคะว่าจะเข้ามาที่ประมาณ 15.2 ล้านล้านค่ะรวมทั้ง 9 บริษัทยักษ์ใหญ่นะคะอย่างเช่น BlackRock 9 ล้านนะคะ9ล้านล้านนะคะและก็ Fidelity นะคะประมาณ 4.5 ค่ะนะคะที่สูงสุด 4.5 ล้านล้านค่ะ และก็ Invoice Co นะคะ 1.5 ล้านล้านค่ะ ที่เหลือก็เป็นหลัก billion ค่ะนะคะรวมแล้วประมาณ 15.2 ล้าน และนะคะเมื่อช่วงที่ผ่านมานะคะนักข่าวไปสัมภาษณ์ CEO บริษัทเหล่านี้ค่ะ ก็มีการคาดการณ์เมื่อได้รับใบอนุญาตแล้ว ก็จะเริ่มทำเลย ก็จะมาลงทุนกับบิตคอยน์นะคะ และก็คาดการณ์ว่าบิตคอยน์อาจจะค่ะไปแตะ 100,000 ถ้าทุกบริษัทได้รับใบอนุญาต ก็จะมีเงินไหลสะพัดเข้ามาที่บิตคอยน์จะเกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆนะ วันนี้ก็มากาวนะคะ บอกก่อนกาวเท่านั้นนะคะ มันจะเกิดหรือไม่เกิดไม่รู้นะคะ เอาค่ะสายกาว ถ้ามันขึ้นมาลูน่าไม่ต้องห่วงเลยค่ะ คงวิ่งกับเขาบ้างนะคะนะดิฉันเชื่อว่าน่าจะกลับไปที่ 2 สตางค์ใครซื้อไว้นะคะ มี 5 ล้าน 2 สตางค์เพื่อนๆก็ทำกำไรเป็นหลักแสนนะคะนะขนาดดิฉันซื้อไว้สมัยก่อนค่ะนะคะ หลักพันบาทค่ะ ต้นทุนแค่หลักพันเองค่ะ มันขึ้นไปนะคะทำกำไร 50,000 กว่าบาทนะคะ แต่ดิฉันไม่ได้ขายค่ะ ไม่ได้ขายค่ะ ยังเก็บจนปัจจุบันเนี่ยเก็บ DCA ไปเรื่อยๆค่ะ ลงทุนแบบ Warren Buffett กำไรเล็กๆน้อยๆไม่เอา ไม่ใช่สายเทรดนะวันนี้มาพูดแบบเกาๆขำๆนะคะ เพราะวันนี้บอกก่อนนะคะ ที่มาพูดเรื่องกาวราคานะคะ และพูดเรื่องจิตวิทยาเนี่ยข่าวยังไม่มีอะไรเด็ดมากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข่าวเดิมๆนะคะ เพียงแต่มันมีการเคลื่อนไหวเท่านั้นเองนะคะเรามาดูต่อค่ะข่าวนี้ท่านนี้ก็มีการแบ่งปันนะคะความน่าสนใจของ Binance CEO CZ นั่นเองนะคะก็ยังเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ของเราค่ะนะเขานะคะก็มีคนไปถาม CZ นั่นเองนะฉันมีไข่6ฟอง ฉันแตก2นะคะทอด2กินไป2เหลือกี่ฟองคำตอบนะคะมีเหมือนกับเป็นคำปริศนานั่นเองคนไปถามเขาพูดง่ายๆ CZ ที่ผ่านมามันก็เหมือนกับนักลงทุนเราเหมือนกันค่ะก็ไปลงทุนไปซื้อเหรียญต่างๆเพื่อมาขายในกระดานเทรดนะคะและเหรียญพวกนั้นค่ะมันก็ทุบซะงั้นคือมันเหมือนกับนะคะเล่นกันเองซะงั้นนะคะก็เลยทำให้นะคะซื้อไว้และขาดทุนนั่นเองนะคะอย่างเช่น FTX เขาก็ขาดทุนอยู่นะคะ Luna Classic USTC และก็มีอีกหลากหลายเหรียญนะคะยังเชื่อว่าอย่างนั้นกระดานเทรดส่วนใหญ่ก็ซื้อไว้ขายเช่นเดียวกันนะคะและนะคะมันมีการทุบลงมาหรือมันก็ไม่รู้มันเพราะอะไรนะคะมันมีการขายกันหรือเล่นเกมอะไรกันหรือไม่ไม่รู้ตรงนี้ก็ต้องไปดูคดีความต่อไปผลจะออกมายังไง ท่านนี้เขาก็นำสิ่งที่มีคนไปสัมภาษณ์ CZ นั่นเองนะเรามาดูข้อเสนอนี้ค่ะเป็นการอัปเดตนะคะเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับข้อเสนอเรื่องเกี่ยวกับ800 ล้าน USTC ค่ะที่มีการนำเสนอให้ส่งพูและเผานะคะ ตอนนี้ค่ะข้อเสนอนี้ค่ะก็ผ่านไปแล้วนะคะประมาณ 72.7% ค่ะแต่ยังไม่ผ่านโหวตนะคะคือตอนนี้มันยังอยู่ในกระบวนการโหวตอยู่นะคะยังเหลืออีกกี่วันเนี่ยนะคะโหวตใกล้จะเสร็จแล้วนะคะโหวตนะใกล้จะเสร็จแล้วแต่คะแนนเนี่ยดูทีท่าแล้วน่าจะผ่านค่ะนะน่าจะผ่านนะคะนี่ก็คือนะชุมชนบอกว่า USTC จะถูกโอนไปยังกลุ่มชุมชนและจะสรุปว่าจะส่งไปยังกระเป๋าเงินที่ไม่พร้อมผลการลงคะแนนที่เสร็จสิ้นในวันพรุ่งนี้นะคะนั่นหมายความว่าวันนี้โซนเอเชียค่ะผลโหวตก็น่าจะสำเร็จบริบูรณ์นั่นเองในวันนี้ค่ะ เรามาดูข่าวต่อค่ะ ข่าวนี้นะคะเป็นข่าวของ BlackRock นั่นเองนะคะ BlackRock นะคะ ก็การอนุมัตินะ spot ของเฉพาะของ BlackRock อย่างเดียวเลย CEO BlackRock ก็มีการให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะว่า ถ้าเกิดเขาได้รับอนุมัติค่ะเขาเชื่อว่า Bitcoin จะไปแตะ 100,000 นะคะภายในปลายเดือนนี้นะคะปลายปีค่ะขออภัยปลายปีนี้เพราะเฉพาะของเขาเนี่ยเงินหมุนสะพัดมาที่ Bitcoin ก็30กว่าล้านนะคะเพื่อนนะคะอย่างข่าวนี้ค่ะบอกว่าเงินจะฉีดมาที่ Bitcoin ประมาณ30ล้านล้านดอลลาร์เข้าสู่ตลาด Bitcoin เฉพาะของ BlackRock อย่างเดียวนะคะ ว่าซึ่งข่าวก่อนหน้านี้มันรวมประมาณ15 BlackRock น่าจะมีการซื้อเป็นการประมาณเท่านั้นนะคะเพื่อนก็ต้องไปดูต่อไปว่ามันจะเม็ดเงินเข้ามาเท่าไหร่กันแน่ ส่วนข้อเสนอของ Luna นะคะของ USTC ค่ะที่นะคะคะแนนก็ผ่านไปแล้วนะคะท่านนี้ก็มีการแบ่งปันเช่นเดียวกันนะคะเรื่องการ burn ข้อเสนอการ burn USTC 800นะคะ800ล้านเพื่อไปสู่$1นะคะ ตอนนี้ค่ะคะแนนโหวตก็เกือบจะผ่านแล้วนะคะก็รออีก1วันค่ะ เรามาดูข่าวนี้ค่ะ พื้นผิวข้อเสนอ USTC ที่สำคัญในชุมชน Terra Classic นะคะ สมาชิกชุมชน Terra Classic ได้ยื่นข้อเสนอสำหรับ640ล้าน USTC ส่งกระตุ้นปฏิกิริยาจากผู้สนับสนุน Luna นะคะการฟื้นฟู USTC Stablecoin ยังคงมีความสำคัญสูงสุดสำหรับชุมชน Terra Classic ดังนั้น แผนการฟื้นฟูที่หลากหลายได้รับการแนะนำโดยสมาชิกชุมชนที่แตกต่างกันนะคะเจ้าของโปรเจกต์ตรวจสอบความถูกต้อง Burn and Rulin นะได้ให้ความสนใจกับข้อเสนอสำคัญนี้อัปเกรดใหม่นะคะนี่ก็คือในเรื่องของข้อเสนอนี้นะคะซึ่งจริงๆมันก็ข้อเสนอนี้ก็คือข้อเสนอเดียวกับ800นั่นแหละนะคะ800ล้าน USTC และตอนนี้ข้อเสนอก็กำลังจะผ่านไปนะคะ ปฏิกิริยาของชุมชนที่ผ่านมาเราเห็นอยู่แล้วนะคะก็มีชุมชนแบ่งแยกกันเป็น2ฝ่ายแต่ส่วนใหญ่ค่ะก็มุ่งเน้นให้ burn นะคะส่งเข้า pool และ burn ค่ะโดยการ burn น่ะนะคะให้ burn แบบใส่กระเป๋าเงินที่ตายแล้วนะคะเพื่อนไม่ใช่ burn เผาโดยทั่วไปค่ะส่งไป เป๋าที่ตายแล้วนะคะ ว่าเพื่อนะคะเชื่อว่าน่าจะเป็นการรองรับในเรื่องของการ Staking นะคะ Repeg USTC เพื่อจะรองรับเรื่องแผนการนะคะ Repeg USTC ในอนาคตนั่นเองนะคะค่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องจับตาดูค่ะ ข้อเสนอนี้เราไปดูข่าวนี้กันค่ะ ข่าวลูน่าศาสตราจารย์ Edward Kim โอนสิทธิการเข้าถึงของผู้ดูแลระบบไปยัง Terra Classic L1 นะคะข่าวนี้ช่วงที่ผ่านมานะคะ ว่าข่าวนะคะ L1 ได้รับสิทธิการเข้าถึงระดับผู้ดูแลระบบสำหรับ Terra Classic Commonwealth นะคะ วินนะคะหัวหน้ากองกำลัง L1 ในทวิตเมื่อวันที่ 2 สิงหาเปิดเผยว่าศาสตราจารย์และนักพัฒนา Edward Kim ได้โอนสิทธิผู้ดูแลระบบ Commonwealth ให้กับ L1 นอกนี้ Rex X ยังได้เพิกถอนสิทธิผู้ดูแลระบบของเขาและกลายเป็นผู้ดูแลปลอม Commonwealth นะคะอย่างไรก็ตามนะคะ Bilbo Baggins นะคะยังคงเป็นผู้ดูแลระบบแม้ว่าชุมชนจะมีข้อกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะข้อเสนอ 11653 การเพิ่มอำนาจการปกครองและการกระจายอำนาจในการเปลี่ยนผ่านไปสู่เครือนะคะจักรภพมีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดการกับข้อกังวลที่ว่าการเปลี่ยนจาก Agora เป็นเครื่องจักรภพเกิดขึ้นโดยไม่มีการลงคะแนนเสียงจากชุมชนและความโปร่งใส วินนะวิน นักนัจูยานนะคะเยนนะคะหัวหน้าผู้พัฒนา L1 ถ้าเรียกชื่อเขาผิดต้องขออภัยควรเป็นผู้ดูแลระบบจนกว่าจะมีการผ่านข้อเสนอใหม่เพื่อกำหนดผู้ดูแลระบบในอนาคตกระเป๋าเงินสถานีที่เป็นของชุมชนจะรวมกลุ่ม Commonwealth เข้าด้วยกันดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องลดการควบคุมที่ไม่เป็นธรรมอย่างไรก็ตามนะคะ ไบโบนะคะทีมตัวแทน Quantum USTC ปฏิเสธการปฏิบัติสิทธิผู้ดูแลระบบของเขาเนื่องจากฟอรัม Commonwealth เนื่องจากเชื่อว่าดีกว่าสำหรับชุมชน มาดูในส่วนของราคาลูน่าราคาเคลื่อนไหวด้านล่างนะคะ Terra Classic กำลังซื้อขายต่ำกว่าราคาการสนับสนุนนะคะก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบนะคะยังไม่ได้เพิ่มมากเท่าไหร่ค่ะนี่ก็คือข่าวสารวันนี้ที่เกี่ยวกับ Luna Classic นะคะก็มีชุมชนก็มีการทวิตกันก็ค่อนข้างเยอะอยู่ส่วนใหญ่ก็เป็นการทวิตเขาทวิตแบบ Luna Company นั่นเองนะคะแล้วก็กระเป๋าเงิน Terra Classic ค่ะเป็นกระเป๋าเงินใหม่นะคะของ Terra Classic Station ค่ะก็เป็นกระเป๋าเงินที่โอนมาค่ะจากนะคะ Rebel Station ค่ะก็มีการเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะเป็น Terra Classic Station ค่ะนะคะ ก็นะก็เป็นกระเป๋าของชุมชนนั่นเองนะคะเวกัสก็มีการแบ่งปันนะคะว่ากระเป๋าเงินเนี้ยนะคะมันเปิดให้ใช้แล้วนะคะซึ่งเป็นของชุมชนค่ะก็คือกระเป๋าเงินที่ 150,000 นั่นเองนะคะที่สร้างโดย Terra Rebel นะคะนี่ก็คือแผนข้อเสนอ 11675 ผ่านไปด้วยดีด้วยการโหวตนะคะก็รอต่อไปค่ะก็น่าจะมีการ burn การเผาเกิดขึ้นนะคะส่วนท่านนี้ก็มีการแบ่งปันนะการ staking การเผาค่ะยอดสะสมการเผา supply 42 ล้านมีการเผาแล้วก็ USTC เผา12 10 12,400 กว่าล้านนะคะ staking ประมาณ10ลดลงมาประมาณ10 ล้าน10 billion ค่ะตอนนี้เหลืออยู่ที่1ล้าน1ล้านล้าน20 billion นะคะนี่ก็คือสถานการณ์วันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ปิดท้ายด้วยภาพ USTC ก็แล้วกันเพราะตอนนี้กำลังอยู่ในกระบวนการนะคะหรือเอ็กอยู่นั่นเองนะคะวันนี้ก็คงแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกท่านที่แสดงความคิดเห็นนะคะถ้าดิฉันอ่านภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยนะคะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะดิฉันจะปิดท้ายด้วยคำเตือนหลังคลิปนี้เสมอนะคะโอ้ย